สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 578 ในศึกดวลฮีโร่ปีศาจนะ นี่ศึกดวล ศึกดวลเดือด ไป เข้าไป วันนี้เราจะพามาดูการเดินทางของข้อยนี่เอง การเดินทางของสายฟรีในศึกดวลปีศาจ อันนี้หยังนี่ ตัวนี้ข้อยบ่เบิ่งดอก ตัวบักตีกันนะ ทีมตัวบักก็สิเป็นประมาณนี้ ไป เบิ่งของข้อยนี่ มาตบสายฟรี นี่ เทื่อแรก เทื่อที่สองก็ชนะ ชนะสามเทื่อรวด ได้แบบตึงๆ เลย เราจะมาดูรอบ 16 รอบเนี่ย รอบ 32 บ่ รอบ 32 ทีมสุดท้าย มา ชนะก็สิได้เข้ารอบ 16 ทีม ไป ของข้อย ตัวแบกข้อย ตัวน้องงูคือเก่า นอนงู นี่ โซนิกข้อยเปิดก่อน ชูเข้าไป โซนิกเขาเปิดมาบัดนี้ โซนิกฝังสี่เงา ชูเข้าไป มา หมัดโกเค็ตสึ ชุบ ตูม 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 โอ้โห 190,000 ยังชิว มาเจอน้องงูเขียวข้อย อสรพิษจู่โจม ชั่วไป นี่ 960,000 <laughs> ของพี่มันแรงน้อง ไม่ได้หลับไม่ได้นอนแน่นอน ไป ชูเข้าไป มาแล้วบัดนี้ โซนิกฝังสี่เงา ชูเข้าไป มันกะสิตีกันโดนเด้ คันได้คอจีนันนะ ลูกกระจอกจีนันมานะ ตีกันโคตรโดนเลย ชูมา ตีไป บ่มีลูกไฟใส่แล้วข้อย อสรพิษจู่โจม เดี๋ยว ตายไม่ตาย อันนี้ก็ใต้ดินซับหน้าเข้าไป ตายแล้ว ชูมา โซนิกซับหน้าไป ชู ซับลูกกระจอก ชั่วสิชนะกัน สี่เทิร์น ห้าเทิร์นพุ้นแหล้ว ชู โซนิกเขาซับมา มา ตีธรรมดา ของข้อยก็กัดหน้าไป ฮิวเลือดพร้อมเด้ งูข้อย ตีธรรมดาก็ฮิวนะ โซนิกฝังสี่เงา ตัวที่สองแล้ว ชู เหมือน มาบัดนี้ ของเขาก็ซับหน้ามาอีก ชูเข้าไป มา หมัดโกเค็ตสึ ตีสองตัวจักเท่าไหร่ ชู อู้ ข้อยบ่มีตัวนี้ ตายแล้ว ข้อยบ่มีลูกไฟใส่ อสรพิษจู่โจม จู้ ฟู่ 120,000 สตันพร้อม สวย ให้โซนิกฝังสี่เงา ชูเข้าไป สับมาอีกฝังสีเงาขึ้นมา ชูเข้าไป มาชูตีธรรมดาบ่ตาย นิ้วขึ้นมามา ลูกกระจอกเอาลูกกระจอกมาแบบนี้ เนี่ยซาน้ำลูกกระจอกนี่แหละขั้นใส่ข้อจีนั่นนะ ไปซ้ำอีก ชุบชูเข้าไป ไปโซนิกค่อย สับไป <laughs> ค่อยก็สิได้เปิดก่อนให้เก่ารอบหน้าก็ได้ชูเข้าไป สับพื้นมา ชู นี่แหละ รอบปิดฉากลูกกระจอกจีนั่นค่อยมา ของเขาเจ้าเปิดก่อน สับไปชูเข้าไปเรียบร้อย เป็นประมาณนี้รอบ มา32ผ่านไปมารอบ16ทีมสุดท้าย เจอนี่ เจอ101ไปหาเบิ่งกัน <coughs> ตัวแบกข่อยนะไปเปิดก้อนข่อยเปิดก้อนอีกคือเก่า โซนิกฝังสีเงาชูเข้าไป ใต้ดินของแรงชูชูชูตูม300,000โอ้โหเกือบไปหวัน <laughs> ใต้ดินข่อยเกือบไปหวัน สับหน้าไปชูเรียบร้อย นี่อสรพิษจู่โจมชู ไปเข้าไป820,000 <laughs> สตันพร้อมนะ มักเลยบอกว่าสตันพร้อมนี่แหละชูมา โซนิก ค่อยซับหน้าไป ชูเข้าไป มาซับคืนมาโบรอดซับโบรอดชูเข้าไป190,000มาบัดนี้ อสรพิษจู่โจมฟุบชู ตายบ่เรียบร้อย ไปตีธรรมดาไป บัดนี้ ทอจีนัดก็สิประมาณนี้แหละ วนไป ซับไปอีก เขาซับขึ้นมา ชูเข้าไป ตีธรรมดา <laughs> หิวเลือดพร้อม มาซับไปอีก ฝังสีเงา ข่อยเขาเจ้าใส่เลือดเขาเจ้าสิพลังเพิ่มหลายนะแต่ข่อยบ่ได้ใส่ ข่อยใส่พลังโจมตีอย่างเดียวกับความเร็วชูเข้าไป เอาบ่ตาย มา ซับหน้าไปอ๋อนี่บ่ตายเนาะ ชูเข้าไป อ๋อซับหน้าข่อยมาแล้วบ่ ตายบ่ชูบ่ตายงูข่อยถืองูข่อยแหบคอแล้วบัดนี้อสรพิษจู่โจมชูบ 96,000บ่ตาย มาสตันมาบัดนี้สตันนะโซนิกฝังสีเงาชูเรียบร้อย รอบ16ทีมก็ผ่านมาได้โดยดี มาดูรอบ8ทีม ว่าเราสิเจอผู้ใด เดี๋ยวมาส่องเบิ่งก่อน อันดับเขาสิตีกัน อันดับหนึ่งกับหยังก็ ไอ้ตัวบักบัวลอยเขาเจ้า มาบ่เชียร์ไผละข้อยเชียร์ยากหลายก็เลย <laughs> เอานี่ก่อน มา ดูนี่ เดี๋ยวโหวตหม้องมันสิง่ายๆให้แล้ว เดี๋ยวเบิ่งก่อน โหวตไปแล้ว 400 500เดี๋ยว600 มาเบิ่ง นี่ ของข้อยแพ้รอบนี้ล่ะ มา บัดนี้ ตัวใดเก่งตัวใดโหดก็เลยมาโลด โซนิคข้อยเปิดก่อน ฝังสีเงา ชู เรียบร้อย ฝังสีเงาคืนมา ชูเข้าไป นะอสรพิษจู่โจม ชูบเข้าไป 700,000 ล้ม <laughs> สตันบัวรอด เรียบร้อยเลยบัวรอดชูนี่ นานฟ้าบ่สตันเนาะ <laughs> ช่วยไปอีก ชูเขาตีมา ชูเข้าไป ตีธรรมดาไป นะ โซนิกฝังสีเงา ชูเรียบร้อย โซนิกสับขึ้นมาอีก ชูบัวรอดค่อย นะ อสรพิษจู่โจม สตัน 100% นี่ชูเข้าไป <laughs> บัวรอดบ่ได้ออกเนาะ มาเทิร์นที่สามบัดนี้ เทิร์นที่สามโซนิกค่อยซับหน้าไป ชูเข้าไปได้อยู่หก ซับขึ้นมาอีก ชูเข้าไป อสรพิษจู่โจม ชุบ ปิ้ว เข้าไป เรียบร้อย ชูชูเข้าไป หก ของเขาเจ้าหกข่อยมีเท่าไหร่นะ มีอยู่อันเดียว โอ้โห <laughs> เรียบร้อยเลยข่อยบาดนี้ ชูเข้าไป ตีธรรมดาไปมันก็เรียบร้อยเท่านั้นแหละสตันมาตั้งโดน ปืนใหญ่คำรามถล่มดาวว่าซั่น ตูม <laughs> ดอกเดียวกองอ้วกยวก หลังจากสตันมาสี่ตา เฮ้ย ขี้โกงขนาด ไปเฮา เดี๋ยวจะพามาดูอีกหนึ่งคน นี่โอ๊ตไม่รู้นี่ เจอคนเดียวกันนี่แหละครับข่อยนะ บ่แม่น คนละคนเนาะ มา <laughs> อันนี้ได้ตีบ่บุนี่ โอ้บ่ได้ตีเลย มาโบลอสถล่มดาว ปืนใหญ่ถล่มดาวเนาะ อ๋อ ตูมเข้าไป ตี6,500,000 <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับศึกดวลปีศาจเซิร์ฟเวอร์ 578 ไปแล้วครับ